สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง DIY by ช่างนพนะครับก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้หล่องานเรซินค้างกันเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ อี พี นี้เราจะมาต่อไปพร้อมๆกันเลยเพราะมันจะมีขั้นตอนอีกมากมายนะครับที่เราอาจจะไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการแกะแบบการขัดขึ้นรูปชิ้นงานนะครับหรือว่ารวมไปถึงการขัดชักเงาของชิ้นงานเรซินนะครับและนี่ก็เป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับสำหรับใน อี พี นี้และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยรับชมนะครับจากในตอนที่แล้วนะครับซึ่งเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับก็สามารถเข้าติดตามรับชมได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างไว้ให้หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปอ่ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันไปกันเลย let's go อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมเลยนะฮะที่เราได้ปิดไว้จากคราวที่แล้วนะครับตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณสิบสองชั่วโมงนะฮะแล้วก็ที่เขาแนะนำมาก็คือแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะครับมันจะแห้งนะแต่ตอนนี้โอ้โหดูดิทุกคนโคตรใสอะฉ่ำมากครับเนี่ยโอ้โหนี่ อันนี้ผมแอบใส่กากเพชรไว้ก่อนนะครับตอนที่ผมปิดฝาไว้นะครับ นี่สวยมากๆเลยโคตรเงาอะฉ่ำมากครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ ไม่เห็นกระตาตัวเองนี่ไม่เชื่อเลยนะครับเนี่ยโอ้ อันนี้ผม อ้าว อ๋อ โอเคติดหน่อยก้านไม้นี่ติดหน่อยนะครับก้านเหล็กนี่ติดไว้เพราะว่า มันมันน่าจะผมกันไว้กันไว้สำหรับไม่ให้เอ่อแผ่น แผ่นที่เราปิดคลุมไว้มันติดนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคัตเตอร์แกะออกครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองแกะบล็อกกันดูนะครับว่ามันจะแกะง่ายหรือเปล่านะโอเคไปไปกันเลย อ่าโอเค ก็แกะกันออกมาเรียบร้อยแล้วฮะแกะง่ายมากเลยครับทุกคน นี่ก็ร่อนมาเป็นแผ่นเลยฮะไม่มีเสียหายเลยฮะ ก็ตอนนี้ นี่ฮะเห็นไหมครับโอ้โหนี่สวยมากเพื่อนๆ ทุกคน ทำก็ทำง่ายนะแล้วก็งานออกมาเนียนมากเลยฮะ เห็นไหมฮะ เราขุดหลังกันไว้นะครับแล้วก็นี่เลย นี่ครับ คือเดี๋ยวเราจะขัดหน้าให้มันเรียบฮะแค่ขัดหน้ามันเรียบก็คือน่าจะจบแล้ว นะเดี๋ยวผมจะขัดหน้ามันปึ๊บเนี่ยพอขัดด้วยกระดาษทรายนะฮะแล้วก็มาเก็บขอบกันอีกทีขอบมุมนี้เดี๋ยวจะเอาเครื่อง skimmer นะครับหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าเราเตอร์ใช่ไหมเลาะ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 ขอบนี่เลยเข้ารูปเข้าโค้งมนเหมือนขอบเดิมเขาเนี่ยประมาณนั้นเลยนะฮะไม่ยากครับไม่ยากเลยเพื่อนๆทุกคนสามารถทำกันได้เลยนะฮะที่บ้านเลยไม่มีเครื่องมืออะไรพิเศษเลยนะฮะมีแค่คัตเตอร์นะผมใช้คัตเตอร์อย่างเดียวนะแล้วก็ประมาณนั้นแหละครับไม่ยากไม่ยากเอาโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขออนุญาตไปขัดก่อนแล้วกันนะครับผมจะใช้เครื่องขัดแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะจริงๆก็อยากใช้กระดาษทรายขัดด้วยมือนะให้เพื่อนๆรู้ว่ามันทำได้นะมันไม่ได้ยากเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าใช่สิคุณทำได้คุณมีเครื่องมืออันจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าผมต้องใช้เอ่อไม่อยากมันเสียเวลามากนะเดี๋ยวจะใช้เครื่องขัดดีกว่านะครับไปไปขัดกันเลยดีกว่าเป็นไงก็ไปกันเลย อ่ะก็ ผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วนะครับ ที่เราได้ปรับหน้าผิวกับชิ้นงานเจ้าเรซินนี่ครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่านี่ฮะผมใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ติดด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ เราจะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเราในเรื่องเอ่อ เรื่องเข้าขอบเข้ามุมนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นดอกนี้นะครับ ดอกนี้ก็คือดอกเกาะขอบไม้นะครับ เกาะชิ้นงาน มันก็จะขุดนี่ครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ดอกเมื่อสักครู่นี้จะมุมจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตามรูปเลยฮะ เราก็เลือกเอาเราอยากจะให้ขอบขอบงานเราออกมาหน้าตาแบบไหนก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกของเขาเอาโอเค เพื่อประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปนะครับ เราสามารถใช้กระดาษทรายลบขอบได้นะ แต่ว่าค่อนข้างที่ใช้เวลานะครับ เวลาผมมีไม่มีจำกัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็จะมาเซาะขอบเพื่อนๆชมกันว่ามันยากไหมเฮ้ยนี่เขาเซาะขอบกันยังไง นะเอาโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกที่ผมได้ลองทำนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆเลยว่าไม่ยากนะครับไม่ยากงานนี้สบายสบายมากเลยเราสามารถทำมันเองได้ครับเพราะมือใหม่อย่างเรานี่ก็ไม่น่ายากนะครับอันนี้ผมก็เดินทางมาถึงช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแค่เก็บขอบขัดเงาก็จบแล้วขัดกันเรียบร้อยนะครับ เก็บขอบเก็บมุมพอเราเก็บขอบเรียบร้อยดีแล้วนะครับเราก็จะมาขัดด้วยกระดาษทรายที่ละเอียดขึ้นนะครับเพื่อให้มันเงายิ่งขึ้นแล้วก็ลงน้ำยาขัดกันเอาโอเคมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมระหว่างการเซาะขอบกันนะครับนี่ครับแต่เราจะ มาใส่ประกอบ ประกอบเจ้าใบกันนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะจะเป็น แบบนี้ถอดได้ใส่ได้ อันนี้เสียบเข้าไปเลยเครื่องตัวนี้ผมซื้อมาเมื่อจะประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะครับก็ราวๆสัก สองพันเก้าร้อยมั้งอ่าสองพันเก้าร้อยบาทแต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าพันกว่าบาทมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะเพื่อนๆนะสำหรับใครที่แบบชอบทำงานไม้นี่อันนี้น่าใช้มากๆผมแนะนำเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มขุดให้ดูนะว่ามันขุดยังไง ขั้นแรกเลยก็ วางไว้ที่ขอบชิ้นงาน ไอตัวลูกปืนเนี่ย ตัวลูกปืนนี้นะครับมันจะวิ่งที่ขอบด้านนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมลูกปืนมันจะวิ่งที่ขอบด้านนี้ แล้วเราก็ปรับตัวนี้ได้นะปรับปุ๊บมันก็จะอ่านี่เห็นไหมปรับได้ไหมครับอ่ามันปรับตัวปรับอยู่ข้างบนนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นตัวปรับนะนี่ตัวปรับอยู่ข้างบนพอเราได้ระยะแล้วปุ๊บเราก็ล็อกล็อกลูกบิดตัวปรับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไล่จากบางๆก่อนเนาะค่อยๆกินก่อนแล้วค่อยๆปรับไปจากน้อยไปหามากแล้วปรับมากเลยไม่ได้เดี๋ยวงานเสียครับเพื่อนๆใจเย็นๆครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเชื่อผมผมเรียนมาโอเคไปกันเลยไปสตาร์ทเครื่อง เวลาเรากินขอบเนี่ยเรากินเรื่อยๆมันจะเห็นว่าเฮ้ยมันเข้าไปท่าไหนแล้วนะมันมันจะเริ่มเห็นว่ามันกินท่าไหนตอนนี้เราก็มาปรับเพิ่มอีก อันนี้ยังไม่พอแล้วก็ปล่อยปล่อยตัวใบลงอีกนิดนึง นะครับ อ่าโอเคสวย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 เอาระยะนี้ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับไองานนี้ใจร้อนไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะครับ พอมันเข้าไปกินชิ้นงานแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่โค้งมนอ่ะโอเคไปลองดูกัน มันดูมันจะโค้งมนกว่าเดิม เรียกว่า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 อะไรดีมันจะมนไหมเห็นไหมไม่เห็นนะมันจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันก็สวยดีนะสวยดี โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มลุยแล้วกันนะครับเริ่มลุยรอบๆเลยแล้วกันว่ารอบแรกออกมาเป็นไงไปชมครับ สวยเลยอะ งามมากเห็นไหมครับเข้ามุมเข้ามุม เปี้ย เนียน ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะถ้าเกิดขัดให้มันใสๆน่าจะสวยยิ่งขึ้นทีนี้ถ้าเราไม่พอใจ เราก็จะมาเลือกอีกว่า เฮ้ยไอ้มุมที่เราอยากได้เป็นยังไงล่ะ นะ แต่ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้วมันดูคลาสสิกมันดูเรียบดี เพราะว่าถ้าหากเราใช้แบบเป็นหยักเยอะๆนะครับหยักเยอะๆเข้ามุมเข้าร่องเนี่ยเราจะขัดลำบากเวลาขัดเงามันจะเข้าเข้าซอกเข้าอะไรลำบาก ประมาณนี้แหละผมว่าโอเคแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นำมานำเสนอให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับเกี่ยวกับการทำงานเรซินแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับแต่ว่า อี พี นี้ค่อนข้างจะนานหน่อยครับผมขออนุญาตตัดเป็น อี พี ที่สองนะครับ อ่ะ ก็หลังจากที่เราได้ตัดขอบมานะครับทุกๆคน เห็นไหมครับ เข้ารูปเป๊ะเลยนี่นะครับโอ้โหสวยมากครับทุกคนปิ๊งครับนี่ปิ๊งเลยอ่าโอเคหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้กระดาษทรายที่มีความละเอียดนะครับผมจะเริ่มจากเบอร์สองร้อยสี่สิบเนี่ยเราประจำการเรียบร้อยนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วขัดที่ขอบที่มุมกันเรียบร้อยนะเก็บขอบไปทั่วนะครับเก็บทั้งชิ้นนะครับเก็บทั้งชิ้นเลยมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมนะครับนี่ครับกระดาษทรายไปกันเลย โอเคสตาร์ทเครื่อง อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้วก็หลังจากที่เราได้ขัดชิ้นงานนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่แกะบล็อกเลยนะครับจนเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหนี่มันมีความ มีมิตินะครับมิติสวยมากเลยคือมีความโค้งมนนะครับของขอบชิ้นงานนะครับ อ่ะโอเคหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขัดเงากันเลยดีกว่านะครับก็จะใช้เป็นน้ำยาขัดหยาบก่อนเลยแล้วกันครับเจ้าเดิมของเรานี่ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือจะช่วยปรับชิ้นงานของชั้นแรกนะครับให้มีความเรียบยิ่งขึ้นนะตอนนี้เขาอาจจะยังยังหยาบอยู่นะครับแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับวิธีการขัดกระดาษทรายนะครับต้องให้ขัดถึงเบอร์สองพันเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่เป็นเส้นเลยรอยขนแมวไม่มีแน่นอนครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บงานด้วยนี่ครับ ขัดเงานะครับเป็นของ สาม เอ็ม นะครับอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็ พลาดไม่ได้เลยต้องมีครับของมันต้องมี สิ่งสุดท้ายที่ต้องมีแน่นอนครับก็คือนี่เลยครับ เครื่องขัดใบขนแกะอันนี้คือไม่มีไม่ได้แน่นอนครับก็มันจะช่วยเก็บชิ้นงานจะช่วยเก็บชิ้นงานให้มีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหรูหราหมาเห่าเลยใช่ไหมครับและสำหรับข้อมูลที่ควรใช้ความระมัดระวังระหว่างการทำงานประเภทนี้นะครับข้อหนึ่งเลยเพื่อนๆควรเลือกใช้ชนิดเรซินให้ถูกประเภทนะครับอย่างเช่นเรซินอีพ็อกซี่เพราะว่าเรซินจำพวกนี้นะครับจะมีความคงทนและสามารถยึดเกาะชิ้นงานประเภทไม้ได้ดีกว่าเรซินชนิดอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับสองระหว่างการทำการผสมเรซิน part A กับ part B เข้าด้วยกันแล้วเพื่อนๆก็ควรคำนวณเหลือตวงสัดส่วนให้ตรงกับที่ผู้ผลิตเขากำหนดมาให้และสามเรื่องระยะเวลาในการกวนหรือการคนตัวน้ำยา part A กับ part B เข้าด้วยกันให้ทุกคนคนนานๆคนไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยให้คนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจนกว่าน้ำยาเรซินจะใสประมาณนั้นนะครับเอาละครับเคล็ดลับทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละครับที่เหลือก็ ไปสนุกกับมันได้เลย หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปและในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ